นี้ก็มี ผู้มาอยู่ใหม่นำแต่ว่าเบิ่งแล้วก็ครบองค์ประกอบอยู่มีทุกรุ่น นะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานหมอลำมันก็สิประมาณนี้นะครับมีโต ตลกโตพ่อโตแม่โตลูกพระเอกนางเอกกุมารอันนี้เฮาก็ถือว่าครบ นะครับ สิซ้อมลำเรื่องแรงบุญก่อน อันที่จริงแล้ว ถ้าสิบอกว่าเวลาซ้อมเฮาหน่อยบ่นี่ก็สิน้อย แต่ปีกายนี่คือปีกายนี่บ่อยากนับว่าการซ้อมเลยเพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดแบบฉุกเฉิน เฮาเฮ็ดเพื่อความรวดเร็วปีที่แล้วก็ซ้ำบ่ได้ซ้อม แล้วก็หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดไปซื่อๆซึ่งตามปกติแล้วระบบเฮานี่เฮาสิซ้อมโดนพอสมควรอยู่ได้มานอน แช่อยู่เป็นเดือนสองเดือนนะครับแต่ปีนี้ ผมก็มีงาน พยายามจัดการนั่น แดนเซอร์ให้เขามาก่อนแต่เนิ่นๆแดนเซอร์ก็เขามาตั้งแต่25บัดนี้เทิงก็คิดว่า ศักยภาพของเฮามันก็ น่าสิได้อยู่กับเวลานี่ประมาณ20มื้อในการซ้อมก็สิบ่ได้เสียเวลาทุกคนพร้อม นะครับเพราะว่าเฮาก็ปิดวงหลา คันสิเอิ้นเข้ามาเลยตั้งแต่พร้อมหางเครื่องสิก็ย้านเฮาบ่ได้พักบ่ได้เฮ็ดภารกิจนะครับ แต่ว่าบัดนี้ในเมื่อเวลามันซ้อมน้อยแล้ว เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิ ได้ผล ที่ดีคือเก่าได้ความมาตรฐานคือเก่าก็ต้อง เฮาก็ต้องเขี่ยวเข็งเอาตัวเองคันเป็นไปได้ก็อยากซ้อมสองเรื่องถ้าบ่ได้ก็เอาเรื่องนี้ให้มันดีไปเลยเพราะเวลามันน้อย นะครับเฮาก็ต้องมาบริหารท่านต่างคนต่างบริหารตัวเองให้มันได้ตาม ก่อนลำที่อาจารย์เขียนแล้วมาตรงเวลาในการซ้อม นะครับ แล้วก็ทำการบ้านซ้อมแต่ละมื้อเฮาก็เก็บไปคิดอีกว่า คือ รอบแรกเฮาก็สิซาวหาไปเรื่อยๆแฮ่งซ้อมหลายเท่าใดแฮ่งดีหมอลำ แต่ว่าเฮาก็ต้องไปบ่แม่นซ้อมแล้วแล้วเลยเด้กลับไปห้องแล้วแล้วเลยฮอดยามหมู่มาซ้อมก็มาซ้อมไปพอแล้วแล้วบ่ได้เฮาต้องคิดไปพร้อมเล่นไปนำ บ่ต้องย้านผิดนะครับเฮาสามารถแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวผมสิเบิ่งความเหมาะสมมื้อนี้อาจารย์ก็มาแบบเปิดให้มื้อซ้อมการซ้อมมื้อแรกนะครับ คืออยากให้ทุกคนแบบปล่อยบ่ต้องกัก นะครับแล้วก็พอเวลาเฮาหน่อยปุ๊บเนี่ยเฮาต้องจัดการตัวเองให้มันได้อันนี้คือหัวใจหลักของเฮาเลย คือการทำงานผลงานของเฮาเนี่ย คือการลำเนี่ยคือหัวใจหลักเลยของแต่ละคนมันเป็นหน้าที่ของแต่ละคน นะครับ เรื่องอื่นๆเฮาวางไว้ก่อนคันเฮารู้โตว่าเฮา ยังบ่ทันได้ พร้อมหรือมันบ่ทันได้สมอยู่กับการที่เฮาได้รับบทนี่เฮาเล่นบ่ทันได้คักอยู่คือต้องทิ้งอย่างอื่นให้หมด นะครับเพื่อที่สิเอาตรงนี้เพราะมันเป็นหัวใจหลักที่เฮาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ อย่างเช่น คือตอนนี้ จริงๆผมก็สนับสนุนให้เฮ็ดยูทูบเบอร์เฮ็ดคลิปเฮ็ดไลฟ์สดอีหยังอยู่แล้วแต่ว่า เราต้องแบ่งเวลาพร้อมเราอย่าไปพะวงนำตรงนั้นตรงนั้นได้มีรายได้มีเงินก็จริงอยู่แต่อันนี้มันคือประเด็นรองหัวใจหลักของเราคืออันนี้ หรือแม้กระทั่งอื่นๆก็แล้วแต่ผู้ใดมีภารกิจอิหยังถิ่มไว้ก่อนเพราะว่า เราปล่อยให้กันพักมาพอสมควรแล้วอันนี้ถือว่าซ้อมน้อยที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมาเลยคันบ่นับปีกายเลยนี่ ถือว่าซ้อมน้อยที่สุดเลยคือให้เวลากับทุกคนแล้ว นะครับในการสะสางภารกิจในฮอดมื้อนี้แล้วมื้อที่เอิ้นกันเข้ามานี่คือทุกคนจะต้องพร้อมที่สิซ้อม นะครับพร้อมที่สิซ้อมเฮาเคยซ้อมจั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้น นะครับแม่นเฮาสิ ดีสิดังสิอิหยังนี่ เฮาอย่าไปคิดเรื่องนี้เลย สิ่งที่เฮาสิสามารถก้าวไปทางหน้าหรือต่อยอดได้ก็คือผลงานมันต้องมีความมาตรฐาน คันเฮาสิคิดว่าตอนนี้ก็อิหยังมันก็ดีแล้วแฟนคลับก็รู้จักแล้ว เฮาเฮ็ดไปพอแล้วแล้ว มันก็บ่ได้ นะครับเฮาก็สิปล่อยให้เจ้าของมักง่ายกลายเป็นแบบติดนิสัย ไปนะครับแล้วก็การแสดงของเฮาเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนวางตัวละครเองบัดนี้ก็อยากให้ทุกคนน่ะ คือ อ่านมาแล้วคร่าวๆแล้วแม่นบ่ครับ จินตนาการมาคร่าวๆแล้วเนาะ คือมีหยังใส่คือใส่ออกมาเลยเดี๋ยวผมสิเบิ่งภาพรวมเองเฮาเล่นให้มันสุดทุกคน นะครับเล่นให้มันสุดทุกคน เล่นให้มันเป็นธรรมชาติแม้กระทั่งการเว้าการหยังแม่ เขาสิบอกว่าเดี๋ยวนี้เน้นเต้ยกะสร้าง มันขึ้นอยู่กับสถานที่อยู่แล้วบางบ้านเพิ่นก็ฟังลำอยู่ นะครับแต่เฮาก็ต้องซ้อมตามหนังสือนี่ไปหมดซะก่อน สิตัดหม้องใดเฮาก็จั่งปรึกษาหารือกันอีกเทื่อนึง นะครับคือเอาหมดก่อนลำนี่คือเอาหมดคำเว้าอิหยังตามอาจารย์เพิ่นเขียนมานี่คือเฮาเอาหมดซะก่อน นะครับส่วนเฮาสิไปขยับหม้องใดหรือไปเพิ่มหรือไปแก้ไขหม้องใดนี่เฮาจั่งว่ากัน นะครับบัดออกงานบางเทื่อนี่ออกงานไปแล้วก็ยังบ่ทันได้นั่นเด้เฮาซ้อมเฮาว่าซ้อมคักๆบัดไปเล่นซะแท้ยังได้แก้อยู่ก็มี นะครับเพื่อให้มันถูกใจคนและสุดท้ายก็เพื่อถูกใจคนบ่แม่นให้ถูกใจเจ้าของบ่แม่นให้แต่ถูกใจเฮาอย่างเดียว เฮาต้องเฮ็ดให้ถูกใจคนเบิ่ง ต้องดึงคนให้มันอยู่ยามมื้อเช้านี่คันสังเกตคันคนน้อยก็100คนนี่ พิจารณาตัวเองเลยเฮาอ่ะเพราะว่าเฮาคือเฮาดึงคนได้เกือบทุกเรื่องอยู่ที่เฮาเล่นมานะครับ มันก็สิขึ้นอยู่กับการซ้อมนี่แหละทุกคนแบบใส่ใจ ทุกคน จินตนาการ นึกถึงแบบเฮาเล่นหน้าเวทีที่สิ แสดงให้คนเบิ่งเนี่ยเฮาสิเอาหม้องใดมาล่อให้คนอยู่ นะครับแต่ละตัวแสดงก็ต้อง คิด นะครับ คันเฮาเล่นไปตาม หนังสือก่อนเนี่ยเฮาสิบ่หลงเฮาอย่าเพิ่มเอง ช่วงแรกคืออย่าเพิ่ง เพิ่มเองบัดนี้เฮาค่อยแกะไปเรื่อยๆใส่ออกมาให้มันสุดเลยบัด คันผู้ใดคือผู้ใดชำนาญแล้วเนี่ยมันก็เพิ่มเองแล้วมันก็เฮ็ดมันก็เป็นตะคืออยู่ แต่ว่าน้องๆบางคนเนี่ย มาลำใหม่เฮาก็ต้องเบิ่งก่อน ทางที่เฮาเพิ่มแล้วเฮาหลงสนเจ้าของก็มี นะครับ บัดนี้โตที่ ธรรมดาเนาะแต่ละเรื่องคือผมอยู่นี่มันค่อนข้างที่สิเด่นทุกคนอยู่เพราะว่าผมเป็นคนหาหม่องเล่นให้คนอยู่แล้ว นะครับว่าแต่มันอยู่มาเฝ้าจังซี่หมู่น้องที่บ่ทันได้ก่อนลำจังซี่หมู่ลุงเพชรหมู่น้องต้นหมู่ใดที่บ่ทันได้จังแบ่งจังเหลิมจังซี่ คือมันเด่นทุกคนอยู่แล้วหนึ่งการเตยของวงเฮานี่เฉลี่ยกันแบบเหมาะสมที่สุดเลย นะครับ เฮาก็อยู่หลายคนก็อยู่มาหลายวงแล้วก็คงสิ รู้จักดีว่าวงเฮานี่เฉลี่ยให้กันได้เตยเฉลี่ยให้กันได้แสดงตลอดแต่ตัวละครมันก็ต้องมีตามนี้ นะครับแต่เฮาก็ซ้อมไว้จังบทนี่ผมก็แจกไป บทละ2คนเพื่อหยังเพื่อสำรองกัน อันที่จริงเฮาท่องแทนกันไปหมดทุกตัวเนี่ยแห่งดี เพราะว่ามันฉุกเฉินบอกบ่ถูกทางที่เฮาเก็บข้อเป็นไข่จังซี่มันก็ได้ขึ้นแทนกันได้ นะครับ บัดนี้ผู้บ่ทันได้มีบทบ่ทันได้เล่นเป็นโต เลยนี่ ผมสิหาหม่องให้เล่นเอง ว่าแต่มาซ้อมให้มันตรง ต่อไปคันเฮามี คือเฮาแสดงให้เห็นว่าผมไว้ใจได้ผมก็ต้องหาตัวเล่น ให้นะครับ แล้วตอนนี้คือ บท คันมันหลายไปกว่านี้นี่ตัวละครมันปกติแล้วนี่ สมัยนี้มันเวลาหน่อยเนาะ10ตัวนี่ถือว่าหลายแล้วเด้10ตัวถือว่าหลายแล้วเฮาสิได้มาลำหมดซุคนซุโตนี่มันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็สิเป็นเรื่องเป็นราวไปบ่ได้คันตัวละครหลายแม่นบ่ล่ะเพราะว่าสมัยนี้มันเวลาหน่อยพร้อม
คือสมัยก่อนมันได้อยู่27ฉาก30ฉาก แต่เดี๋ยวนี้13ฉากนี่แทบบ่จบเรื่อง
แม่นทางเทีย10ครับ เพราะว่าบางจุดโดยเฉพาะบางบ้านที่เฮาได้เตยเฮาก็ต้องคิดว่าเฮาสิได้เกิดหม่องเตยคือกันมันอยู่กับเฮา นะครับแต่ผมไปลำมันอยู่ระเบียบ ได้ออกฉากเดียว บทบุญถึงนั่นเพราะว่า หลังๆมาลำบ่จบจักเที่ยคนก็จื่อได้คือเก่าคนจนได้เอิ้นว่าบุญถึงบุญถึง คนเอิ้นบ่เอิ้นบอยศิริชัยเลยไปปีแรก แจ้งเกิดว่ามันเกิดคักอยู่เด้กับเปลี่ยนชีวิตได้เลยทั้งที่ลำฉากเดียวนึงปีรุ่นมาเพิ่นก็ให้เป็น ปีรุ่นมาเพิ่นก็ให้เป็นพระเอกตลอดตั้งแต่ลำเรื่องตั้งแต่ไปอยู่ระเบียบคือเป็นพระเอกในเรื่องตลอดเลย ไปที่แรกเพิ่นให้เล่นบทบุญถึง ออกฉากเดียวที่จริงๆมี3ฉากบัดพอแต่งานหลายมา เล่นไปเล่นไปมันโดนไหมเพิ่นก็เลยตัดออกถือแต่ฉากผม ก็ลำฉากเดียวแต่กับแบบ ให้คนได้รู้จักอยู่นั่นแหละมันก็หมายถึงว่าทุกคนอยู่บนเวทีขึ้นไปนี่มันเด่นหมดการแต่งตัวนี่ก็สำคัญ นะครับการแต่งตัวนี่ก็สำคัญคือกัน คันคนแต่งตัวงามมันก็เบิ่งบ่ยากไหม ความเรียบร้อยการเฮ็ดผมเฮ็ดเผ้าเฮ็ดอีหยังจังแม่ยิ่งสิคันบ่ฉุกเฉินอีหลีก็บ่อยากให้ ก็อยากให้มันเป็นทรง นะคันบ่ฉุกเฉินอีหลีก็บ่อยากให้รวบตึง นะครับ คันฉุกเฉินหรืองานกรุงเทพนี่มันเวลาจ่อเฮาบ่ทันนี่ครับบ่ว่ากัน แต่การแต่งตัวนี่มันเสริมราศีเจ้าของอีหลีเด้ความสามารถนี่ให้ ความสามารถกับเสียงนี่ให้ 70% ซะการแต่งตัวนี่ก็ 30% ในการที่สิส่งเสริมเจ้าของ นะครับคันเฮาแต่งตัวดีก็มีราศีเด้คนก็เกรงขาม จังคนเห็นเฮาแต่งตัวเนี่ย คันแต่งห่างๆขึ้นไปแม่นบ่ มันก็สิพาวง โหลดลงมานำเด้ <laughs> เฮาต้องยกระดับซอยกันโดยเริ่มจากตัวเฮาเอง โดย ให้มันเรียบร้อยที่สุด นะครับทั้งผู้ชายแม่หญิงคือกันผู้ชายนี่หมอลำคือขอให้ลงทุนเลยขนซื้อขนมาเนี่ยอันละ900สั่งพร้อมกันก็ได้ อยากให้มันใส่ขนมันออกไปแบบ งามใส่แล้วมันก็สง่าบ่หาแต่เสียบหลายก็ได้อันแนวจังสิ ว่าแต่มีขนมันก็งามเลย นะครับ จังชุดนักร้องคือกันชุดนักร้องก็อยากให้มันเหลี่ยม อยากให้มันเหลี่ยมบ่อยากให้ใส่เป็นแบบ ผ้าไหมธรรมดาเนี่ยของคือของอ้ายนี่ คือชุดนักร้องเราได้เลยเด้กับแบบขึ้นเวทีพวกนี้คือชุดแดนเซอร์มันเหลี่ยมแม่นบ่เวทีเหลี่ยมชุดแดนเซอร์เหลี่ยม เราต้องหาไปจังซั่น นะครับอันนี้การแต่งตัวก็สำคัญบัดนี้ เรื่องการลาการขาด ตามธรรมเนียมของหมอลำนี่แบบ คันบ่ข้อขาดบาดตายนี่สิบ่มีการลาเกิดขึ้นเลย แต่กี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าลาให้บอกแต่ว่าเฮาพอแต่ว่าบอกนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยมันสิขาดความ มั่นใจเลยสมมติว่าปีหน้านี่ตั้งใจว่าสิให้เป็นพระเอกเนี่ยแต่คันลาดูนี่ก็ใจท้อคือกันย้าน แบบมันไว้ใจบ่ได้ นะครับคือลาก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า คันสมมุติว่าลาดู ก็อย่าอยากเป็น ตัวหลัก เพราะว่าอย่างคือคันบ่ได้เป็นนี่ก็อย่าน้อยใจต้องเข้าใจว่าเจ้าของลาดู นะครับเพราะว่าเราก็ แต่กี้ก็ขนาด พ่อใหญ่ตายหรือมีหยังสิก็บ่กล้าลาเพิ่นย้านเพิ่นหาผู้อื่นมาแทน มันสิบ่ไข้ปานใดก็ได้ลำ มันยากมันง่ายปานใดก็ได้ลำ จึงคือสังเกตเบิ่งรุ่นใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยคือคันบ่หนักอีหลีก็สิบ่ลาเดะแต่ขนาดแม่เพ็ญเลาแต่งงานลูกชายเลาก็บืนไปจนฮอดงาน3ทุ่ม4ทุ่มไปลูบหน้าขึ้นเวที อันนี้คือบัดนี้หมอลำ สิรุ่นใดก็ช่างผมอยากให้ปลูกฝังจั่งซี้อยู่การลางานนี่คือเราเป็นหมอลำแล้วเราต้องดูแลเจ้าของให้มันดีเพื่อที่สิให้ได้ลำนำหมู่จนตลอดเพราะว่าเราได้รับความไว้วางใจแล้ว นะครับ ไข้ก็ ฟ้าวกินยา ไข้ก็ฟ้าวกินยาไว้ แล้วก็ต้องดูแลเจ้าของจัดสรรเวลาให้เจ้าของที่สิพักที่สิ หลับที่สินอนโดยเฉพาะปีนี้งานเราหลายนี่ งานเรามีคุมื้อ ยามว่างจากงานเราก็ต้องนอน นะครับถึงเวลาก็ต้อง เฮ็ดงานให้มันได้ นะครับบ่แม่นว่า งานหลายมีเงินหลายแล้วเปลี่ยนนิสัยบ่ได้เดะคือคนเคยดีก็ให้มันดีคือเก่านะครับ คนเคยดีก็ให้ดีคือเก่าบ่แม่นว่ามีเงินแล้วมีแฟนคลับแล้วเราสิเปลี่ยนอันนี้คือหัวใจหลักที่ผมบอกไว้เลยหลายคนหลงกับ สิ่งรอบข้างอย่างอื่นมีเงินแล้ว เรือนได้เฮ็ดแล้วรถกูก็มีแล้ว ลืมงานลืมค่าตัวหัวหน้าก็มีโอ้ยบ่มื้อนี้ลาก็ได้ดอก หาได้อยู่เงิน500 600จั่งซี้เราอย่าคิดเด็ดขาดเลยมันเป็นการแบบสร้าง เขาเอิ้นว่าสร้าง ทัศนคติที่บ่ดีให้กับเจ้าของเพราะว่างานมันก็คืองาน นะครับ เฮาเกิดจากจุดนี้เฮาเกิดจากผลงานเฮาเกิดจากหน้าที่เฮาก็ต้องใส่ใจกับหน้าที่ของเฮา นะครับ บางคนหลงไปคือ หลงไปกับแสงสีเนาะอาชีพเฮามันอยู่กับแสงสี นะครับคือสักมือหนึ่งคือน้องๆหลายคนออกไปจังซี่ก็ คือนำหลายคนก็มีเด้ จังมาคิดพ้อคำเว้าผมนำก้นเอาอันนี้มันแม่นอีหลี นะครับเฮาเคยเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ดคือเก่า คนจีนเนี่ย เขาสิสอนให้ ลูกเขาเนี่ยเวลาเขาเฮ็ดงาน หรือไปเป็นลูกจ้างที่ไหนหรือไปทำงานอยู่ไสเนี่ยให้เฮ็ดงานเหมือน เจ้าของเป็นผู้ลงทุน ให้เฮ็ดงานคือจั่งเจ้าของเป็นเจ้าของเองเป็นเจ้าของกิจการสมัยนี้แบบมันหาได้ยากอีหลี นะครับ แต่ว่าก็คือให้เฮาคิดเอาเองอย่าให้มันจนถึงขั้นแบบเฮ็ดให้เฮาหลงระเริงไปจนลืมหน้าที่ตรงนี้ นะฮะ แล้วบัดนี้เรื่องการแสดง อันนี้มันก็สิมีพระเอกต่างๆไปเนาะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเด่นเทิงเวทีย่างไปจั่งใดจั่งสิงามตัวอย่างมีสมัยนี้ YouTube เข้าได้หมด นะครับสีหน้าท่าทางสิไปจั่งใดบุคลิกเฮาสิไปจั่งใดเทิงเวทีอ่ะอยู่เทิงเวทีบ่แม่นว่าเจ้ายืนอยู่ชั้นสองแล้วคนสิบ่เห็นเจ้าบ่แม่นเห็น นะครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาดแมน ขณะนี้สิบ่มีการออกสาว อันนี้คือเฮาในคราบของผู้ชายเฮาก็ต้องแมน นะครับ การพูดการหยังคือกันการเดิน บัดนี้สิซ้อมยามย่างยามย่างเข้าย่างออก นะครับแต่ก็ซ้อมทุกปีทุกปีอยู่แต่ว่าแรกๆก็เล่นได้อยู่บัดหลังๆมาก็ นั่น ยามสิเข้าฉากสิยู่กันเข้าจังซี่ก็มีย่างสวนกันเข้าจังซี่ก็มีอันนี้คือเฮาก็สิไปปรับกันอีกทีนึงตอนขึ้นเวทีแล้วก็หมอลำนี่ให้มันมือให้มันไปตามคำเว้ามือเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยที่สิสื่อสาร เฮ็ดให้เฮางามพร้อม ลำคือคันยืนลำซื่อๆมันก็ได้อยู่ดอก มันหัง คันสมมุติว่าเฮ็ดไปนำแหน่มันก็สิดีกว่าเก่านั่นแหม เฮ็ดมือไปนำแหน่เฮ็ดคันว่าเจ้าของเฮ็ดบ่คือก็ฝึกทุกอย่างมันฝึกได้หมด นะครับสีหน้าท่าทางก็ต้องให้มันได้ จังบางคนออกไปลำซื่อๆยามสิลำว่าซั่นงวกหน้างวกหลังอยู่จักว่างวกอิหยังกะดอกะเดี้ย เต้ยขนาดเต้ยว่าเป็นเพลงเจ้าของขึ้นอยู่ซุมื้อจังซี่ ก็บ่ย่างมาเอาไมค์เด้ ก็บ่ย่างมาเอาไมค์ ฮอดเพลงเจ้าของนี่แนมหาไมค์โลดฟ้าวเอามาถือไว้ นะครับกับการฟ้อนการหยังนี่คือกัน จังนี่จังให้ป้อนเจ้านี่ก็ยังฟ้อนอยู่จังซี่มันเลยสิตายคา นี่เด้ อีหลี ถ้ามันเหมือนอยู่จังซี่ บ่นผ่อนซ้อมซ้อมซ้อมเจ้า ซ้อมบ่แม่นว่าบ่ซ้อมเด้คือบ่เฮ็ดให้มันดีๆไปโลดนั่นแหมได้ขึ้นไปเทิงฮ้านบ่แฮงดอก มันฝึกกันได้เด้ ฝึกกันได้เลยคือผมอยากเฮ็ดคือมักแบบห้าวๆแหม เฮาบ่เคียมก็ได้ บ่หาแต่เคียมก็ได้ผู้ชายคือแบบห้าวๆเลยออกไปดีดด้องๆเลยผมมักสุดมันจังเหลี่ยม อีหลีฟ้อนหวานคือแม่นมอาดนี่ก็บ่เอา คือมักผมมักแบบกะโลกกะเลกแม่ผู้ชายออกไปนี่มันสิเบิ่งเท่บักคักเลยนี่เฮาอยู่ ผู้อยู่ทั้งล่างมันสิเป็นจุดเด่นบักคักเลย เฮาอย่าเคียมหลายแม่ยิ่งกะเคียมกะอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงบ่เป็นหยัง แล้วแต่บุคลิกแต่ว่าผู้ชายเฮานี่ให้แบบ ออกไปให้มันห่าวนะ หมอลำสมัยนี้บ่ค่อยห่าวเด้อันจริงๆไปเปิดซีดีย้อนหลังเบิ่งคณะเก่าๆผู้เพิ่นลำก่อนเฮานี่ออกไปแม่นบ่อาจารย์คือมันมีเสน่ห์อีหลีเด้หมอลำนี่มันบ่แม่นนาฏศิลป์นี่หมอลำคือการฟ้อนการอิหยังมันบ่มีข้อจำกัดเขาเอิ้นว่าท่าทางอิสระ มีสมัยนี้ล่ะมาบอกว่า วงสูงวงต่ำวงหยังคือเอานาฏศิลป์เข้ามา ซื่อๆแต่คำว่าหมอลำเฮานี่คือเล่นไปตามธรรมชาติ ม่วน ท่าทางอิสระ แต่ขนาฏศิลป์นี่ยกมือกาย ไล่ก็บ่ได้ ยกมือกายไล่ก็บ่ได้ วงเขาเอิ้นวงสูงวงกลางวงต่ำ นาฏศิลป์แต่ว่าอันหมอลำเฮานี่มันบ่มีดอกมันมีแต่ม่วนอย่างเดียวเฮ็ดยึกยึกยักยักไปก็ว่าไป โดดดงดงออกไปโลดผมหังมักสิบ่ตีเลยคันผู้ใดเฮ็ดจังซั่น <laughs> ยามออกไปหน้าฮ้านนี่ยิ้มเป้ยไปโลดยามเข้าบทเฮาจังเล่น หาละคนนี่ บ่ยิ้มจักเที่ยจักว่าหยังจังบ่ยิ้ม
เกิดมาดีกว่า
แต่ว่าหมอลำเฮาก็บ่อันนั้นแต่ว่าเด็กน้อยปีนี้ คันบ่เฮ็ดบ่ได้คือเฮาอีหลีสิบ่ให้ขึ้นเลยตัวประกอบ หมู่หางเครื่อง แต่งตัวนี่ก็ต้องเบิ่งหมู่พร้อมเด้เฮาเบิ่ง ผมลงทุนเฮ็ดเวทีเฮ็ดหยังให้มันงามอยากให้วงเฮามีสง่าราศี อันใดบ่มีก็พยายามหาซื้อมาให้มันดี ชุดฉากไฟจังซี่ก็เพิ่ม แต่ละปีเพิ่มซุปีซุปี อยากให้มันงามหาแนวใหม่ๆมาใส่บัดนี้ตัวส่วนตัวเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันงาม ให้มันสม บ่อยากให้คนมาดูถูกเฮาแหม เขาถามว่าเจ้าอยู่คณะใดอยู่ใจเกินร้อยให้เขาเจ้าว่าโอ้จุกอุปาดให้เพิ่นว่าจั่งซั้น บ่อยากให้คำว่าโอย นะครับเฮา
ปาก
คันเฮาแต่งตัวขี้ร้ายบ่เซฟบ่เบิ่งเจ้าของจั่งซี้มันก็สินั่น นะครับ แต่กี้ผมไปอยู่อั่น นำหมอลำ
คลิปฉันบ่ได้เงินเดะ
เบิ่งหมู่สาวน้อยอย่างนั้นระเบียบจั่งซี้ยามเว็นแม่หญิงเพิ่นบ่อยู่ซื่อเดะเพิ่นสิมารีดผม
มื้อละเหรียญ
รีดชุดเพิ่น นั่นมันก็งามผู้เขาเจ้าเฮ็ดเอามันก็ ดีคนเข้าหาก็สิ มีระดับเด้ <laughs> คันเราแต่งตัวดีคนเข้าหาอันสิ กะโลกกะเลกมาหาเราเขาเจ้าก็สิบ่กล้าเด้เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนนิสัยมาหาเราอยู่คือกันคันเรา
มีซุ่มหนึ่งบ่เปลี่ยนพี่บ่ามาจากไหนมากกับมาสั่น
นะครับนี่ ก็เว้าให้ทุกคนฟังเพราะข่าวๆที่สำคัญที่สุดเลยก็นี่ล่ะมันขึ้นอยู่กับตัวบุคลากรเฮาอยู่แล้ววงเฮามันสิไปได้ไกลส่ำใดมันเริ่มจากคนในวงอีหลี นะครับแล้วที่นี่ผมก็สิ แบ่งเวลาคืองานไอ้คอนเสิร์ตผมมันรับไว้จังวันที่2 3 4แต่ว่าจากหาไปนี่คือผมได้อยู่นำตลอด นะครับแต่ว่าก็สิให้ พี่แดงกับให้พงษ์ รวมทีมซ้อมเขาต้องซ้อมเห็นได้มื้อละ2รอบถึง3รอบไป นะครับของผมก็มีอยู่ ยังอีกอยู่3งานมันได้รับให้เขาแล้ว นะครับแล้วก็ บางงาน ที่อยู่อีสานนี่คือมันไปได้อยู่แล้วผมขึ้นเวทีเที่ยงคืน2 ทุ่มผมก็จังออกไปจังซี่ก็ได้ นะครับไปกลับก็ไปเอาเงินสะก่อนซ้ำมันได้ <laughs> เมื่อยอยู่ที่นี่เมื่อยอยู่แต่ว่าผมก็คิดว่าคือเฮาได้จับปลาหลายมือมันก็ต้องจัดการเจ้าของให้มันได้เนาะ เฮารู้แล้วแต่ว่าคือเรื่องวงเฮานี่มันก็สำคัญมันเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ เฮาก็ต้องเอาหม่องนี้เป็นหลัก เรื่องอื่นๆให้คันมันสิเสียอีหลีให้มันเสียเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องวงเฮาผมบ่ให้เสียแน่นอนแต่ว่าทุกคนก็ต้องเป็นกำลังใจให้ผมเด้ก็ต้อง คืออย่าให้ผมได้ห่วงหลายไหมคือในความเป็นผมเนี่ยแม่นหมู่เจ้าบ่เฮ็ดให้ผมห่วงผมก็ห่วงอยู่แล้วห่วงย้านผลงานเฮาออกมาบ่ดีคันบ่ดีคนตีปุ๊บเฮาก็บ่มีกำลังใจแม่นบ่ครับ
ค่ะ
แล้ว ต่อไป หาเฮามื้อนี้ก็บ่ดีคนซาคนเว้าปากต่อปากไปเกิดปีหน้าปีฮื้อ หาเฮาหาเพิ่นบ่คิดฮอดเฮามันก็อาจสิเป็นได้ฉะนั้นคันเฮาบ่อยากให้เป็นจั่งซั้นก็ต้องแบบ ก็ต้องสู้ ผมก็บืนอยู่คือเก่าล่ะแม่นสิอยู่จุดใดเป็นจั่งใดก็บืนอยู่คือเก่า ครับเพอวงเฮามันได้เฮ็ดมาฮอดปานนี้แล้ว บ่แม่นเรื่องธรรมดาเลย ผู้ใดเขาก็อยากเฮ็ด บางคนเขาก็อยากเฮ็ด ผู้บ่เป็นหมอลำเขาก็อยากมาตั้งวงนี่เห็นบ่ ผู้เพิ่นบ่เป็นหมอลำเพิ่นก็อยากมาตั้งวงผู้เป็นหมอลำพอโตแหน่ก็อยากมีวงเป็นของตัวเอง แต่นี่เฮาเฮ็ดมาดีแล้วมาตรฐานแล้วงานมีในอนาคตก็มีแล้ว เรียบร้อยก็คือ เฮาก็ต้องมั่นเอาซอยกันบัดนี้ เห็นเงินกองอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ กวดใส่ตักเจ้าของได้หลายที่สุด งาน200งานนี่เฮาก็คิดเสมือนว่ามันเป็นเงินกองอยู่ทางหน้าเนาะแต่เฮายังบ่ทันได้เด้เฮาสิหาวิธีใดมากวดใส่เฮาละกวดไปได้ยาวๆนี่มันก็ขึ้นอยู่กับเฮา นะครับก็อยากนี่ล่ะ แต่ว่าก็เชื่อมั่นทุกๆคนอยู่เพราะว่าแต่ละปีเฮาก็บ่เคยผิดหวังไปลำบ้านใดเขาเจ้าก็จ้างต่อจ้างต่อบางบ้านนี่จ้างไว้เป็น10ปี20ปีเลยก็มีเด้ อาจารย์ย้านบ่ได้
ไปยืนก็บ่ได้ที่งานเราเป็น
<laughs> อันนี้ แม่นครับ งานบุญเราก็บ่ได้มันชนเพิ่นเลยเอาปี67
บ้าน บ้านหนองแวงก็ว่าเป็นคืองานให้จังไดบ้านหนองแวง
แม่นผมก็คืนมาจำเพิ่นแล้วมันคือ
เพิ่นได้แก่นคร
เพิ่นมันงานมันชน หลายบ้านมันก็บ่ได้ นะครับก็ บ่มีหยังนะครับผมอ่ะสิบ่ได้อยู่แค่4มื้อจากวันที่5มาก็คืออยู่ยาวเลยบัดนี้เฮาสิไหว้ครูวันที่8เด้อครับอาจารย์ไหว้ครูวันที่8เด้อ
ครับ
ครับ ไหว้ครูวันที่8ตอนแรกสิไหว้วันที่19ผมเลยว่าคือช่วงนั้นผมได้อยู่แบบเต็มๆน่ะผมอยากเขี่ยวเอาให้มันได้คักๆซะ บ่อยากให้มายากนำไหว้ครูนะเลยเอามื้อวันที่8มันก็เป็น มื้อดีพร้อมเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิได้สบายใจ รอเขี่ยวกันออกงานอย่างเดียวเลย นะครับ อันนี้ล่ะโตที่สิออกนำกันทุกคนต้องมีบทบาทต้องหาบทบาทให้เจ้าของต้องหาท่าทางให้เจ้าของนะครับแล้วก็เรื่อง ลุงเพชรเหล่าเป็นไหน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เอาคือว่าตายแล้วเนี่ย
เฮาก็ลดลง เฮาก็เศร้าซะมื้อเปิดวงนี่อย่าให้มีเลยเด้อมื้อเปิดวงนี่ขอเลย ขอเลยแบบอย่าให้มีแม้แต่หยดเดียวเลยคือเฮาแบบถนอมเอา เสียงเอาผลงานเอานี่เฮาก่อน นะครับถึงมันมั่วจังเปิดวงเล่นอยู่บ้านเฮาแต่ละปีนี่โอ้ยมั่วปีนี้สิเปิดในบ้านเฮาสิเปิดวัดกับเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อน แต่ว่าในบ้านเป็นทรงหมานไหมเฮาเล่นอยู่บ้านเฮายามใดนี่เป็นหมานกว่า เป็นหมาน <laughs> จังปีกายกับหมานปีก่อนกับหมานบ่ขนาดโควิดแล้วก็ฝนตก คนก็มาหลายครับเล่นอยู่บ้านเฮา อาจจะเล่นอยู่บ้านก็ได้เบิ่งก่อนแต่ว่าอย่าให้มีแดนเซอร์ก็สิควบคุมคือกัน นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวต่อไปให้อาจารย์เว้าครับผม
ครับได้